สวัสดีค่ะ มีรถสภาพป้ายแดงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ รถสวยไมล์น้อย ขับดีสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect Gear Auto ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ไมล์วิ่ง หนึ่งหมื่น กิโลแท้ๆนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติฟรีดาวน์นะคะ ส่งเดือนละ แปดพัน บาทเองค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถซีดานสี่ประตูสภาพป้ายแดงสภาพสวยไมล์วิ่งน้อยต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันค่ะ ตามแอมไปดูเลยค่ะ นี่ค่ะ รถซีดานสี่ประตูน่าใช้มากๆเลยนะคะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect Gear Auto ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ไมล์ หนึ่งหมื่น กิโลแท้ๆนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะผ้าลายสวยเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่มสตาร์ทค่ะ เกียร์ออโต้ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ มีกล้องส่องถอยด้วยนะคะ ดูเลขไมล์สิคะ ไมล์แท้ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลแท้ๆ หายากมากๆเลยนะคะ สภาพป้ายแดงเลยค่ะ คันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ ฟรีดาวน์ส่งเดือนละ แปดพัน บาท ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ประหยัดน้ำมันขับดีสุดๆเลยคันนี้ แม็กลายสวยเลยนะคะ สเกิร์ตรอบคันค่ะ Skyactiv Technology นะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆ เติมน้ำมัน ยี่สิบ ก็ได้ด้วยนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ขายถูกสุดๆเลยนะคะ ได้รถสภาพสวยๆไปใช้ คันนี้เป็น แอร์แบ็กคู่ค่ะ สภาพดีค่ะ น่าใช้สุดๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ นี่ค่ะหน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ พันสามร้อย เบนซินนะคะ ประหยัดสุดๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถซีดานสี่ประตูสภาพไปสวยสภาพป้ายแดงต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect Gear Auto ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ไมล์ หนึ่งหมื่น กิโลแท้ๆนะคะ สภาพดีมือแรกค่ะ สภาพป้ายแดงเลยนะคะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ